สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องงานอาจจะอยู่ในช่วงของการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้ แต่สิ่งที่ดีก็คือ ตัวคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง คุณมีทีมงาน มีเพื่อน มีหัวหน้า ที่พร้อมจะแก้ไขปัญหานี้ไปด้วยกันค่ะ อุปสรรคเรื่องงานตอนนี้ เหมือนเราอยู่ท่ามกลางมรสุมมีฝนตก แต่ถ้าเราอดทน ยืนหยัดอยู่ได้ อีกไม่นานเมฆฝนพายุก็จะหายไป เราก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติ ปัญหาที่มีก็จะผ่านลุล่วงไปได้ค่ะ การเงิน ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการใช้เงินแบบปัจจุบันทันด่วน ต้องเสียเงินกับเรื่องที่ไม่ควรจะเสีย จ่ายแบบไม่เต็มใจ ต้องเสียเงินกับเรื่องที่ไม่ควรจะเสีย จ่ายแบบไม่ค่อยเต็มใจ อาจจะเป็นการจ่ายแบบจำยอมหรือโดนบังคับ หรือไม่ได้คาดคิดมาก่อน ระวังอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะคะ และอย่าให้ใครยืมเงินนะคะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาภายหลัง ความรักสำหรับคนมีคู่ ดูแลแฟนตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะอาจจะมีคนเข้ามาชอบ เข้ามามอง อยากจะเข้ามาจีบ อันนี้หมายถึงทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะกับตัวเราหรือกับแฟนเราก็ได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ระวังการแอบไปรักไปชอบคนมีเจ้าของนะคะ เพราะจะทำให้เราช้ำใจในภายหลังได้ค่ะ สุขภาพ ระวังเรื่องการปวดหัวที่มีสาเหตุหลักมาจากความเครียดนะคะ ต้องดูแลให้ดี เพราะถ้าปล่อยให้เครียดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเป็นไมเกรนได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นไมเกรนอยู่แล้ว ก็ต้องทานยาต่อเนื่องนะคะ จัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดี ทำจิตใจผ่อนคลาย และใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขค่ะ สุขภาพ สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจ โรคความดันอยู่แล้ว ให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยค่ะ เพราะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของเลือดตกยางออกได้ค่ะ